มีอะไรมีอะไรมีอะไร Hanmer Springs ต้องถามสมบัติ สมบัติตอบได้ทุกอย่างพี่บาทที่นี่ Hanmer Springs
ครับ ครับผม
เป็นเมืองตากอากาศเนาะ
ใช่
จริงๆอ่ะมันเป็นทางผ่านที่เราไปที่อะไรนะไคคูล่า แล้วทำไมไม่แวะก่อนอ่ะ
ก็เราไปไคกูล่าก่อนแล้วค่อยกลับมานี่ไง
ก็คือขากลับเข้าไครสต์เชิร์ชนะฮะอากาศก็สบายๆพี่บาทที่นี่เขาเด่นเรื่องอะไรพี่
ใช่ ก็จริงๆแล้วเนี่ย Hanmer Spring Spring ก็คือน้ำแร่ก็คือพวกสปาพวกน้ำแร่
ครับ อ๋อน้ำแร่
hot spring
แปลว่าที่นี่ต้องเด่นเรื่องน้ำแร่แล้วก็มีที่แช่สปา
ใช่ แล้ว
อยากแช่สปาเอาสักคอร์สไหม
เอาไหม เอาไหมเดี๋ยวมีพี่นวดได้แต่ใช้ส่วนล่างพี่นวดได้
มือเหรอ แรงแล้วเกี่ยวกับธรรมชาติมีปลาไหม
มีปลาเปลา
ปลาเท้า
นะครับที่เป็นปลาน้ำจืดปลาแซลมอนก็มี
แซลมอนอ๋อก็มีอุ้ยพูดถึงแซลมอนที่ร้านเราก็มีอะไรนะสเต็กแซลมอนแต่ว่าเรานำเข้าจากชิลีเนาะ
อืม ใช่แล้วมาจากแพทฟู้ดด้วย
เราไม่ได้นำเข้าจาก แพนฟูดตายแล้ว spoil แพนฟูดอีกแล้ว
ก็ยังเปลี่ยนเจ้าอยู่
อย่า เสียงดังไปมาที่เนี่ยเราหนาวเขาบอกยิ่งสูงยิ่งหนาว
ครับ
ยิ่งเสียวมีอะไรเสียวๆไหม
เขามีบังจี้จัมป์ด้วย
เฮ้ย 3-4 ปีก่อนเราไปนิวซีแลนด์เราก็ไปที่โดดบันจี้จัมป์
อืม
เราไม่ได้โดด
อืม
มันอยู่ที่อะไรนะควีนทาวน์
ไม่โดดที่ไหนพี่ให้เธอโดดเธอไม่โดดอ่ะ
มีการพูดนะถ้าโดดต่อสัญญาไม่โดดไม่ต่อจะบ้าอะไรอายุขนาดนี้ให้โดดบันจี้จัมป์
ยังอายุไม่เท่าไหร่ไม่เหรอ
แก่แล้ว
20 ปีเองไม่เหรอ
30 กว่าแล้วนะ
อ๋อ 30กว่า
แสดงว่าที่นี่มีบันจี้จัมป์
อืม
เอ้ยเมื่อกี้
มีเครื่องเล่น
มีทีมงานพี่อ่ะบอกว่าที่นี่มีเครื่องเล่นด้วยเหรอ
อ่านั่นแหละ
เด็กชายสมตุ้ยอ่ะ
ไปไหนแล้วล่ะ ไปไหนแล้วล่ะไปเล่นแล้วมั้งนะ
สำหรับเมืองนี้นะครับ Hanmer Springs นะครับถือว่าเป็นเมืองตากอากาศในภูมิภาคของเกาะใต้ของนิวซีแลนด์ที่นี่เก๋มากนะครับมีคล้ายๆแบบออนเซ็นนะเนาะเขาเรียกว่าเป็น Thermal Pools and Spa นะครับซึ่งจะเป็นแหล่งน้ำแร่นะครับที่ไหลมาจากภูเขาที่อยู่รายรอบนะครับให้บริการนักท่องเที่ยวมาแช่น้ำแร่กันหรือว่าคล้ายๆมาออนเซ็นนั่นแหละและที่นี่นะครับยังมีจุดใกล้เคียงนะครับที่มีทางเดินคดเคี้ยวไปยังจุดชมวิวทางใต้ก็ยังมีหุบเขานะครับซึ่งจะมีเรื่องราวของกระแสน้ำเชี่ยวนะครับและที่สำคัญเป็นแหล่งที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยปลาแซลมอนพูดถึงแซลมอนหลายคนรู้จักนะครับแต่ถ้าพูดถึงปลาเทราส์หลายคนอาจจะคุ้นๆเอ๊ะชื่อคุ้นๆหน้าตาเป็นไงเดี๋ยวขอดูหน้าตาหน่อยนี่แหละหน้าตาของปลาเทราส์นะครับซึ่งที่ Hanmer Springs นะครับเป็นแหล่งที่เรียกได้ว่าปลาเทราส์รวมถึงปลาแซลมอนเนี่ยอยู่กันอย่างอุดมสมบูรณ์ครับ ที่ shop เนี่ยก็เป็นอีก shop ที่ขายของที่ระลึกใช่ป่ะแล้วก็บริการในการที่คุณจะทั้งเรื่องเจ็ตบันจี้ หรือว่าจะเป็นแคนูนี่บันจี้ก็มี แอบเห็นด้านในนะครับจะเป็นบ่อน้ำแร่สปาแต่ว่าเข้าไปไม่ได้ต้องเสียตังค์พวงคุณเจ อุ้ยด้านหลังเราก็มีคนที่เพิ่งจะสปาด้านในเสร็จแล้วโอ้แอบเห็นจากไกลๆคุณผู้ชมเป็นสปา แอบเห็นอีกหนึ่งมุมนะครับก็คือเป็นจุดที่เราต้องซื้อตั๋ว เพื่อที่จะเข้าไปสปาด้านในนะมาดูราคาหน่อยดีกว่าผู้ใหญ่38เนี่ย38คูณก็7ประมาณ800เกือบ800นะเด็กก็อีกราคาหนึ่งแต่ถ้าเด็กต่ำกว่า5เข้าฟรีนะจ๊ะมีเป็นกรุ๊ปด้วยกรุ๊ปก็คือ 2-3 คนก็อีกราคาหนึ่ง rate แตกต่างกันไปนะครับมีซาวน่าแล้วก็ steam นะครับคุณผู้ชม ครึ่งชั่วโมงก็48ก็1,000อ่ะหรือว่าจะเป็น private ก็คือแบบสปาแบบส่วนตัวก็ต่อคนก็ 1,000 บาทเหมือนกันได้แค่ครึ่งชั่วโมง เย้ รอดตัวแล้วนี่เราเจอร้านกู๊ดไทยเป็นร้านอาหารไทยหนึ่งร้านที่พี่บัตรเป็นคน search พี่บัตรหาเองเลยเหรอ
อ่ะ
หาใกล้ๆที่พักใช่ป่ะ
ก็ ดูจากที่ Google
อ๋อพี่กูเขาจัดให้นะครับว่านี่คือหนึ่งร้านอาหารไทยที่อยู่ใกล้ๆที่พักเรานะครับชื่อร้านกู๊ดไทย
จานเลยก็
พนักงานเป็นคนไทยเชฟก็เป็นคนไทยแอบไปคุยกับคนไทยเดี๋ยวป่ะ
โอเคงั้น
แอบมาคุยดีกว่านี่เรามาจากรายการของเมืองไทย
อ๋อ
นี่คือร้านกู๊ดไทยกี่ปีนะฮะร้านนี้
จำไม่ได้หลายปีอยู่ประมาณ
อ๋อแปลว่าอยู่เมืองไทยอยู่ที่นิวซีแลนด์มา
นานแล้วค่ะ
ที่นี่พนักงานคนไทยหมดเลย
ใช่ค่ะ staff ข้างในเป็นคนไทย
แอบไปส่องได้ไหมสวัสดีครับสวัสดีครับนี่เชฟอ๋อนี่คนไทยสวัสดีครับไหนเจ้าของร้าน
คนเสื้อน้ำเงิน
อ๋อเรียกว่าเจาะมาถึงด้านในเลยคนไทยมาทานเยอะไหมครับที่นี่
ค่ะก็มาทานเยอะ
เยอะเนอะแล้วอาหารรสชาติจะถูกปากคนไทยหรือว่าเราจะต้องปรับให้แบบว่าเหมาะกับ
อ๋อถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นรสชาติคนไทยค่ะ
คนไทยเลย
ใช่ค่ะแต่ถ้าเป็น stir fry ผัดอะไรต่างๆก็จะหวานติดหวานนิดนึงคนกินติดหวานแล้วก็ไม่ค่อยเผ็ด
หนึ่งอย่างที่ผมอยากทานมีไก่ผัดเม็ดมะม่วงไหม
มีค่ะ cashew nut ก็ stir fry cashew nut
กรอบไหมกรอบไหม
เราสามารถเลือกไก่ธรรมดาหรือว่าไก่กรอบได้
ชื่อภาษาอังกฤษคือ
stir fry cashew nut
เดี๋ยวต้องสั่ง
ก็คือผัดมะม่วง
เดี๋ยวต้องสั่งเดี๋ยวต้องสั่งบอกที่ตั้งดีกว่าว่ามาตรงนี้มายังไงพิกัด
อ๋ออยู่166 Kendall Avenue ค่ะอยู่ใกล้ๆ airport ก็คือ search มาก็คือขึ้นเลย
อาหารถูกปากคนไทยแน่โดยเฉพาะก๋วยเตี๋ยวมีหมูตุ๋น
ใช่ มีหมูตุ๋นเนื้อตุ๋นเย็นตาโฟแล้วก็ต้มยำ
มีต้มยำ แล้ววัตถุดิบนี่เรามาจากเมืองไทยไหม
ไม่ค่ะก็คือไอ้เครื่องปรุงจะเป็นของไทยแต่ว่าถ้าเป็นเนื้อหรือว่าผักก็จะใช้ของที่นี่ผักก็จะเป็นผักตามฤดูกาล
พื้นถิ่น อ๋อ ดีจังเดี๋ยวเราต้องไปดูเมนูหน่อย
เอาต้มข่าก่อนเลยอันดับหนึ่ง
ที่มีคนไทยเลยเผ็ดกลาง
เผ็ดกลางอ่ะคนไทยอ่ะอารมณ์คนไทยอ่ะ
ได้ค่ะที่สั่งเกินแล้วจะได้เลือกฟรีเคอรี่พัฟหรือว่า money bag กะหรี่ปั๊บหรือว่าถุงทอง
อ๋อถุงทองไหมถุงทองครับถุงทอง ตอนนี้อาหารก็เริ่มทยอยมาแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นไก่ผัดเม็ดมะม่วงนะครับเราเป็นรสชาติ จัดๆแบบกลางๆนะครับ นี่
อะไรนะ
รสชาติเหมือนอยู่เมืองไทย มายำหมูกรอบบ้าง
โทรศัพท์หนู
รสชาติเป็นยังไงครับนี่ยำหมูกรอบเป็น recommend ที่น้องเขาแนะนำว่า มาร้านนี้ต้องสั่งจะกรอบเหมือนบ้านเราเปล่า
อยากรู้ว่าน้องมี พริกน้ำปลาไหม
นัวต้องผ่าไก่นะครับคุณผู้ชมคุณตุ้ยโอเคไหม
ดีมาก
ข่าไก่นะเป็นอาหารโปรดของผมเลย อร่อยจนน่าโกรธอร่อยจริงโอ้แต่แซ่บอ่ะข่าไก่แบบรสจัดมากเผ็ดมาชิมในส่วนของปลานะครับอันนี้เป็นปลากระพงบ้านเราแหละก็คือเป็นปลาตุรเคียหรือปลาตุรกีแต่ว่า
เหรอ
เป็นสายพันธุ์ที่อยู่ในนิวซีแลนด์นะครับรสชาติจะเป็นไงชิม
เราต้องไปอยู่ในที่หนึ่ง
อ่ะตุ้ย
วันที่หนึ่งทำไมหยุด
เหมือนปลากระพงบ้านเราแหละ
อ๋อ
รสชาติเปรี้ยวหวาน
แต่เราออก
อร่อยเขียวหวานไก่ครับคุณผู้ชมเครื่องแกงก็ยังหมู อร่อย
เปรี้ยวหวานสามรส
ดี โอเคทุกจานไหมพี่
โอเคครับ
โอเคทุกจานนะฮะก็ถูกปากคนไทยเพราะว่ารสชาติอ่ะบางคนบอกว่ามาทานอาหารไทยต่างประเทศแต่รสชาติมันจะเหมือนรสชาติของไทยหรือเปล่าอันเนี้ย
ติ๊กอยู่ด้วยกัน
ส่งชื่อร้านเลยกู๊ดไทยสั่งได้เลยว่าต้องการเผ็ดแบบ ฝรั่งถ้าเผ็ดแบบฝรั่งอ่ะก็คงจะไม่เผ็ดมาก แต่ถ้าเผ็ดแบบไทยอ่ะก็จะจัดจ้านหน่อยกลุ่มนี้ทานจัดจ้านอ่ะก็ฝากไว้งานนี้กินต่อไม่รอนะจ๊ะ บ๊ายบาย